สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มากับน้องไข่มุกน้องไข่มุกก็มานำสบายดีพ่อแม่พี่น้องเร็ว
สบายน้อง
เออมื้อนี้น้องไข่มุกมาเฮ็ดหยัง น้องไข่มุกมาเฮ็ดหยังว่าดีๆ น้องไข่มุกมาเฮ็ดหยัง น้องไข่มุกก็ กับสังไลกับสิมา มาเบิ่งไก่เนาะไก่เบาะหลายว่าซั่นไก่น้อยเบาะหลายมาเบิ่งมาชมนำกัน ไก่เบาะหลายสิมาอันนั้นไก่ พี่น้องได้ยินบ่เสียงสนั่นอยู่พี่น้อง ไก่สั่งไล่กับเบาะมาลายเบาะหลายเลย เบิ่งมาเบิ่งดู เอ้าแม่เฒ่าโอ้มีแต่สายเฒ่านี่ว่ะ
แข่งงานมาอีก
เออตัวไก่น้อยสั่งไล่เบาะมาหลายเลยพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันอยู่ห้างพุ่นอยู่ห้างก็มีอยู่ห้างก็มี อืม ไก่น้อยเลี้ยงไว้ พี่น้องเอ้ย บ่มีหยังนี่ก็เป็นสายเชิงเนาะทางไล่เพราะว่า
เย้กูปั๊มลงมาใหม่ ทำกันเลย
มาเบิ่งมาส้มนำกันเลย เพิ่นเบาะมาหลายเบาะหลายขนาด อันนี้เบิ่ง นี่ก็ได้โอ้ได้ตัวหนึ่งเลยเด้นี่ ตัวนี้สิเป็นโอ้ไก่น้อยพี่น้อง อันนี้เป็นไก่ของสั่งไล่เอง โอ้เหยียบตายเลย เหยียบ
ไก่แม่มูตัวเลยครับ
เหยียบไก่ของสั่งไล่เองเนาะตัวนี้เป็นสายพม่า สมของสมเจ้ากวยเจ๋งเนาะ มาเบิ่งห้างนี้พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งมาชมห้าง อยู่พี่ร้ายขนาดโอ้ ไก่น้อยไก่น้อยพี่น้องโอ้ย งาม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  คำคำคำ เอาโถมาใส่เนี่ยเอาเนี่ยมาใส่เนี่ย อืม บอเบิดแล้วพี่น้องบอเบิดแล้ว บอเบิดเลยเนี่ยนี่ เก็บใส่น้ำกัน น้องไข่มุกกับเขามานำ มันสิเหยียบตายเลยเลย จับกล้องให้นะ กล้องจับนี่เด้อจับนี่นะ ลงก่อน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  โอ้ ตัวนี้เราจะเป็น ตัวนี้เป็นของไก่ของสังไลเองเนาะไทย
ใช้ ใช้ตื้อบ่
สมกับอากัวเจ๋งเหรอ ไก่กับอาเจ๋งตัว
เอามันมัน มันพักซ้อนกันวะ โอ้
มาจับไก่เมย์ตัวนั้นมานำเบิ่งน้ำกันพ่อพี่น้องเบิ่ง โอ้ไก่น้อยแม่เกิดพี่น้องเอ้ยกำลังหนาหักหนาหัก พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว อันนี้ก็ซอกก่อนเนาะให้พี่น้อง สิเป็นสายพม่า สายพม่าของสังไลเด้อตอน กำลังกำลังใหญ่มีสองศอก อันโมเมนว่าแม่เดียวเด้อนี่หลายแม่ให้แม่แม่มือปืนเนาะ แม่มือปืนแม่มือปืน มาเด้อพ่อพี่น้อง อันนี้ก็ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกินเนาะนี่ ต้มไก่บ่ ต้มไก่บ่ต้มไก่ด้วยเฮ็ดหยังนี่ ต้มไก่หรืออบไก่
อบอบ ห่านห่านห่าน
ว่าสิอบไก่ชี้มือเสียหน่อย มาเด้อมาเด้อพ่อพี่น้องมากินน้ำกันบัด
ว่า พูดว่า
เฮ็ดหยังก็ตัวนี้สิต้มหรือสิอบนี่
อบไปเลยวะ
เพิ่นว่าสิอบพี่น้อง อบสดน้ำบ่
ต้มกินลายเลยเนาะต้มอบสดน้ำ
อบสดน้ำ
สดน้ำ น้ำ
น้ำแซ่บๆนำกัน ตอนนั้นได้เช็ดได้แต่คือหนังอ้าแท้น่ะ บ่จุ้ยนะ
โอ้ยว่าสิ เจ็บปะแดง
สิ้นขามันเอาอะไรแม่กินจุ
หลายเลย
โอ้ยบ่พอกินเอาซะอีก เฮ็ดหลายๆโลด้
ว่าไปอีกแล วพอกินทั้งอบทั้งยังอีก
โอ้
เขาจะกินก่อนไปจะอิ่มเขาจะบอกก่อนไป เอานะ
สุดยอดแล้วมื้อนี้
ไป
ปลาดอกพี่น้องกำลังปรุง
ห่วยนานมาเทจะเห็นพี่ชัง
เออ มามามา แซ่บๆกันเด้อมื้อนี้พ่อพี่น้องบรรยากาศหนาวๆ
คือกันเนาะ
แซ่บๆใส่ปลาแดกกันไปป๊อยกินปลาแดกพี่น้อง
คือกัน
กินปลาแดกกินปลาแดก หอมถ้วยถ้วย ใส่ยังแน่เลยนะ แซ่บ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  แซ่บแซ่บ
เอากินตุ้งต่อ
ปรุงแล้วแหละซิมแล้วแหละ
เฮ็ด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 
ใส่ยังแน่เลยเลย
ใส่แป้งนัวแล้วใส่ปลาแดก ขีดลงไปแล้วเหลือแต่หอมชิมเบิ่งมาเลย
ใส่กันไปแล้วเพิ่นว่า
มันก็ได้แล้วดิ
มันใส่เป็นนัวกับปลาแดกนะ
มันก็ไหลแล้วตีแล้วข้าวคั่วเด้
ชิมดูชิมดู
นี่ข้าวคั่ว
ชิมดู
เราเห็ดบ่ถือเราออกโทรทัศน์
เอออ๋อ
ทำแปดนะคือบ่อันนั้น
เอาถล่มถล่ม
พ่อบอก
ใส่อีกข้าวคั่ว
ไปอีกนิดนึงพอพอ
เห็ดบ่ถึงเนาะออกโทรทัศน์
ใส่อีก
เอาหมดเลย
เป็นอะไรอัน
ซอยอันนั้นใส่อีกเด้อ
นี่หยัง
พริกพริกหลอ
กัดเอา
พ่อบอกประเด็กไม่ใช่หมดเลย
พอแล้วพอแล้วซิมเบิ่งก่อน
กินมังกร
มันเค็มมันแก่บ่ได้
เบิ่ง ชิมให้พี่น้องเบิ่งดู ชิมดู เฮ้ยแซ่บๆกันมื้อนี้ชิมเบิ่งพี่น้อง โอ้ยชิมก็ชิมหลายแท้
กินไร
นัวหลาย น้ำปลาใส่นะ
นัวอะไร
ไปไสอ่ะ
ข้าวบ่
เอากินเอาเลยกินนะ
กินบ่ข้าว
นัวแห้งเลย ไม่ใช่เป็นนัวกลายบ่
อย่าไปเลยลูกอย่าไปเลย
เขาบอกว่า
เยอะมาเยอะ
เขาบอกใส่หลายนัวหลาย
หลายนัวหลายเหมือนพวกเขาว่า ใส่
ลงไว้เสร็จเจ้านะ
ขวดเข้าไป เอาอีก แซ่บๆกันเด้อพี่น้องก้อยไก่ก้อยไก่
มาเด้ออีล่ะ
ก้อยไก่
ไข่มุกมาหาแม่พี่นะอย่าไปจับมันนะ
แซ่บๆแซ่บๆ
ยอดไล่ไผสิไล่เด้เนาะของพวกอันนี้
มุก
เอาเอาเบิ่งดู
ก็มากัดเจ้านะ
เดี๋ยวก่อนห้องสิจะลม
ไข่มุกแล้วว่าอย่างเงี้ย
อ๋อซีหมึกกับมือ
อะไรว่าเป็นนัวลงอีก
ฮะ พอแล้ว
หวยเป็นนัว
ใช่แล้วบ่
อืมพอแล้ว มามามาเพื่อนพี่น้องแซ่บๆกันมื้อนี้
ไปไปนั่งไปไป
ต้มไก่ต้มไก่
ไปนั่งที่โต๊ะมาเด้อ
ต้มไก่ลาบไก่เด้อสุดยอด แซ่บๆแซ่บๆ บรรยากาศกันหนาวๆอู้พักขึ้นมาแล้ว ลาบไก่เด้อมื้อนี้
พักนี่เอาน้ำกันก็ได้พักนะ
มีลาบไก่ต้มไก่ มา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 พ่อพี่น้องมากินน้ำกันมื้อนี้ แซ่บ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  ไอ้เวลากะ ทุ่มครึ่งพอดีเข้าแรงเข้าง่าย พอดีเข้าแรงเลยนี่ แซ่บแซ่บแซ่บ พุ่นฮ้อนๆพี่น้อง เห็นควันขึ้นตรวจๆพุ่น
พอแล้วสิเจ็ดยัง
แซ่บแซ่บแซ่บๆสีมือสั่งน้อยเพิ่นมื้อนี้
หน่อยกินอายเขา
นี่บ่ได้ไปไสกินอยู่ห้านเนาะพี่น้องอยู่ห้านสั่งไล่เองนี่แหละ กินอยู่ในห้านนะ
คือเก่า
อืม เข้ามาเข้ามาเข้ามาถ่าแต่แจวพี่น้อง มึงมึง ชิมน้ำต้มพอเหรอ
คือติ๊กแน่
ชิมน้ำต้มชิมน้ำต้ม
ซีมน้ำต้มเด้อจะซีมได้อันนั้น ซีมมันนะบูฮูจักคือเก่าแล้ว
เบิ่งมาหน่อยเด้ออย่าไปไกลเด้อ
อืมมึง
อย่าหลดเด้อ อย่าไปไกลเด้อรถเด้อลูก
น้ำปลาไปใส่น้ำปลา ปลาไปใส่นะ ต้ม
ยังวะ
อยากไงเลย
ขอน้ำปลาหน่อย ขอน้ำปลาหน่อย
อ่า แซ่บๆเหมือนกันแซ่บๆแซ่บๆแซ่บๆยามมื้อแลง
มามามา อยากขอน้ำปลาหน่อยมือ เออ
ไปโลนะ
ไม่ใช่เครดิตมาเลย
นะ
เลิกแล้ว
บ่
แจ่วมาแล้วพี่น้องแจ่วแจ่วตับ
ตับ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 
ใส่ดิบ่ ใส่รถ พอแล้วโอ้ยใส่ใส่พริกโพด
จงไว้ทุกกินเลยเด้อ
โอ้ยเหลือหลายอยู่
รถแล้วบัดนี้คนก่อน
แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง โอ้พุ่นน่ะ
โอ้ยไปกินเลย
เออ กินเป็นตาแซ่บว้าว แซ่บๆมาเด้อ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 
ยืนกินน่าจะ
ได้แค่เบียร์เป่านะ
พ่อแม่พี่น้อง ฮะ
แค่เบียร์เป่าเย็นเหลานะ
บ่มีเลยตุกเปล่า
ยืนกินน่าจะได้กินหลาย
อืม มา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 กินกัน
ตายก่อนจะไหน
อยู่ใกล้อยู่ไกล
ยาวเพชรนะฮะวัน เพชรวันหันนะ
เออ
จ้างไว้เลยมันจะคืนแขนเลย
เบิ่ง
ไก่
ยังเกาะมามาเพชรบอก เออกองคืออยู่
น่ากินนะเจียว
อืม อืมอืม แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวกินได้
ผักกระหลาย
เนาะบวงนะ บวงจะบ่เนี่ย
กินผักผมบ่ถ่ายไปเคยกินผัก
ไปแล้วถ่ายไปเห็น อืม
เอามาถิ่มจานรถพี่วัน
มาเด้อมาเด้อแซ่บกันพี่น้อง
มาถิ่มจานนี้รถ
แซ่บเหมือนกัน
บ่แซ่บไปก่อยกัน
โนแฟต
คือเดียวไอ้
มันต้มมังนาวบ่หรือมะกอกบีบเลย
รีบมาแล้ว
บีบเสร็จแล้วบีบหน่อยเดียว
อันนี้มันจะแหล่อยู่
อืม
กลางอาบน้ำทึ่งเลย ว่าแล้วบ่ อาบน้ำสองมื้อเนาะ
กำลังแนมหนามาเฮ้ยควร
มันคือยังไงวะ
สอนผิว
อยู่ เกี้ยวยังบริหาร มันอะไรผิด
เขาขี่ไปแล้ว
ที่เขาทั้งนี้
เอาได้ไปเลย
ใส่อยู่เข้ามา
แซ่บกันเด้อพี่น้อง ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลมันใกล้เรื่องเคียง กรรมกรแบกหามสามล้อ
อย่าของตลอดเลย
สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว ขอจบเพียงเท่านี้เด้อ
โอ้ย มันบ่สั่นโห
เขากำลังลืมลายเอาไปแล้ว
ขอมุกขอบใจสำหรับ เอฟ ซี คนใหม่คนเก่ากะ
ตัดตอนคั่ว
สามารถทักทายกันได้
คลิปเขาเขาตัดต่อเลย
เอาไว้เอา เอาคลิปหน้าสิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งใหม่